ครับช่างต้อมเพชรบุรีนะครับชุดนี้ก็เป็นชุด ฝาสูบ scoopy ไอนะครับผมนี่ครับลูกค้านะครับ ส่งมาให้ทำนะครับวาล์ว2ตัวรั่วหมดเลย
เป็นไหมครับ
นี่ครับใช้งานมานานครับบ่าวาล์วมันกร่อนนะครับผม มันสึกมันเป็นหลุมเป็นบ่อเหมือนทางลุกลังนะครับ ระยะปิดของบ่าวาล์วมันก็เลยทำให้รั่วได้ปิดไม่สนิทนะครับผมน้ำมัน อากาศรั่วได้น้ำมันแรงเผาไหม้นะครับแรงจุดระเบิดก็ไม่ค่อยดีนะครับผม ไอที่เผาไหม้ก็รั่วออกช่องไอเดียเสียได้นะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนวาล์วให้นะครับแล้วก็ปาดบ่าวาล์วให้แล้ว1ตัวครับนี่ครับ อันนี้ก็กำลังประกอบนะครับผมอ่ะเดี๋ยวประกอบเข้ากันครับ อ่ะกดเข้าไปเลย
อ๋อกดเลยเหรอ เอางั้นเลยนะ
ลองกดเข้าเลยนี่ครับ ก็
ไม่สนิทอ่ะ
เอายกขึ้นหน่อยครับผม อันนี้กดเยอะไปครับผมนี่ลงไปคาข้างล่างเลย ยกโยกหน่อยแล้วก็เด้งขึ้น โยกโยกหน่อย อันนี้สปริงตัวเดียวอ่ะได้แล้ว1ตัวนะครับผมก็ตัวที่2นะครับผม ใช้มือนี่แหละครับกดเข้าไปเลย โอ้โหตัวแรกกดได้ตัว2หมดแรงครับผมนี่เป็นยังไง อ่ะลงแล้วนะครับผมนิ่มๆสปริงตัวเดียวกดสบายๆนะครับ นี่ครับ ก็เรียบร้อยนะครับผมเปลี่ยนวาล์วไปแล้วนะครับอันนี้ก็เรื่องของฝานะเปลี่ยนวาล์วปาดบ่าให้ลูกค้านะครับผมเอาน้ำมันหยอดหน่อยครับผม เดี๋ยวเราหยอดเช็คให้ดูเลยอ่ะหยอดเลย
เนี่ยนะ
ครับผมหยอดลงไปเลยครับ อีกหน่อยอีกหน่อย อ้าวพอนี่ครับผม เอาเขย่าเขย่าหน่อยนี่ครับผม ก็น้ำมันไม่มีรั่วออกมานะ ไม่มีไหลออกมานะครับผมอ่ะเทกลับใส่ขวดหน่อย ไอดีครับเช็คแล้ว1ตัวนะครับผม อ้าวเทกลับออกไปนะครับผม ต่อไปก็เช็คไอเสียกัน นะครับอ่ะเอาไอเสียต่อ อันนี้ปาดบ่าวาล์วแล้วเปลี่ยนวาล์วแล้วนะครับผมอ่ะ โอเคครับ ตัวนี้ซึมซึมซึมนะครับผม ซึมออกมานะครับผมอ่ะเอาน้ำมันกลับไปก่อน เดี๋ยวไปปาดใหม่ครับตัวนี้ครับ <laughs> ไม่แน่ใจว่าตอนใส่มีขี้ขยะเข้าไปขวางใบวาล์วหรือเปล่านะครับอ่ะเคาะออกมาไอเสียเคาะไอเสียออกมา อันนี้ฝาเดี๋ยวเราไปจัดให้ใหม่สักครู่เดียวนะครับผม เอาละออกมาแล้วครับ อ่ะมาดูสิเป็นยังไง นี่ครับสิ่งกังวลกังวาวเปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับผม กะว่าให้เอาไปเนี่ยประกอบได้เลยไม่ต้องไปบดวาล์วนะครับ บ่าก็อ๋อนี่ครับผม มีเม็ดหินเห็นไหม มีเม็ดหินอยู่เม็ดนึงครับผมนี่ จิ้วเดียวครับวาล์วรั่วได้ เวลาใส่ต้องระวังนิดนึงนะครับผมต้องสะอาดจริงๆนะอันนี้ก็ ลองประกบไม้ ดูแสงก่อน โอเคนะครับผม เปลี่ยนไอเสียเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมทีนี้ก็หยอดไอเสียครับ ดูกันหน่อยครับผม ปาดมาแล้วนะครับผม อยู่ไหมครับผมโอ้โหยังไหลเหมือนเดิมเลย นะครับผม <laughs> เดี๋ยวเราต้องไปปาดอีกหนึ่งรอบ นะครับรอบนี้ผมต้องจัดการเองแล้ว รอบนี้ก็เจียมาใหม่นะครับผม ไอเสียนะครับผมบ่ามันแข็งนะครับบ่าเดิมเราใช้การเจียบ่าเดิมเราไม่ได้ตีบ่าใหม่นะถ้าตีบ่าใหม่ก็ ง่ายนะครับผมแต่ว่าเสียดายบ่าเก่ามันก็แข็งอ่ะหยอดเลยหยอดให้เต็มเบ้าเลยทีนี้นะครับถ้ารั่วอีกนี่ก็ ปาดใหม่นะครับแต่ว่าปาดไม่เกิน 2-3 ทีหรอกอยู่สนิทนะครับผมโอ้โหล้นเลย นี่ครับเทน้ำมันล้นเลยนะครับผมสนิทครับผมอ่ะเทกลับ ไม่มีซึมนะครับผม อันนี้บ่าเดิมลูกค้านะ บ่าเดิมลูกค้าปาดเอานะครับผม เรียบร้อยเสร็จไปแล้วหนึ่งอย่างนะครับอ่ะประกอบเลย เดี๋ยวประกอบชุดกระเดื่องชุดเฟืองให้เหมือนเดิมหมดเลยนะครับผมก็บ่าวาล์วที่นี่ไม่ต้องกลัวนะทำให้แบบ ให้อยู่สนิทอ่ะให้ไม่รั่วนะครับผมก็ ถึงส่งไปให้นะครับผมถ้ารั่วก็ยังไม่ส่งไปให้นะครับผม ก็ อันนี้เป็นเสื้อสูบนะลูกสูบก็เป็นลูกเวฟ125นะครับผมลูกค้าส่งมาให้ทำนะปาดหัวด้วยครับผมรถมีชักด้วยอันนี้หลบวาล์วให้เรียบร้อยเลยเท่ากับฝาวาล์วเดิมแล้วก็เรื่องของกระโปรงนะครับผมนี่ตัดกระโปรงให้เห็นไหมโค้งหลบข้อเหวี่ยงไปเลยนะครับเดี๋ยวเราเอาลูกสูบออกมาดูกัน อ่ะนี่ขวานะครับลูก 52.4 นะครับลูกนี้นี่ครับลูกเวฟ125นะครับผม scoopy นะครับยัดลูก125นะครับมียืดชักอันนี้ตัดกระโปรงหลบข้อเหวี่ยงให้ด้วยนะครับโค้งมนสวยเงาเลยก็ชุดนี้ส่งมาทำได้ครับผมสนใจก็ส่งมาเลย นะครับผมฝาเฝอนะครับเทสระบบให้อย่างดีหมดเลย นะครับผมอันนี้ก็เป็นใบที่ว่าลูกค้าเขียนมานะครับคว้านเสื้อสูบนะครับเปลี่ยนซีลกั้นวาล์วเช็ควาล์วเปลี่ยนวาล์วให้ด้วย นะครับเห็นไหมรถมีชักเห็นไหมเกาคอไอดีปลายกระโปรงหลบวาล์ว นะครับผมก็จัดให้เสร็จแล้ววันนี้ก็ส่งพรุ่งนี้ก็ถึงแล้วครับผมจังหวัดใกล้เคียงนะครับไม่เกิน1วัน2วันก็ถึงแล้วนะครับ ก็สนใจส่งมาทำได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ